แอบ
สวัสดีครับ
ขี้หมา
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ช่องแม็กกี้ชาแนล
ดาพูด
<laughs> ทำไมล่ะ
ปะ
โอ๊ย โอ๊ย
แม่เดี๋ยวนะ
หืม
เอาดูนะ
โอ๊ย <laughs>
แม่อยากชอบหมา
จะจับเหรอ เดี๋ยวกี้อัด YouTube ก่อน
ดูชื่อไงอ่ะ
อืม
ดูชื่อไง
ยูทูบเบอร์น้อย
ดูชื่อแม่เมยดูขี่หมา
สวัสดีครับ
ไม่แบบนี้ครับขี่หมาคนมาเล็กน้อยเป็นติบางเย็น
ผมชื่อ
รุ่นชิงเป็นดุดมาบัญกันในแม่
อืม ผมชื่อ
ไม่ใช่หยุดมาคำได้แม่
เด็กชาย
ไม่ใช่หยุดจานมาคำได้เลย
สุกิต
ไม่ใช่หยุดจาน
ฮะ
เดี๋ยวพี่แม่พี่ไม่ไม่เอาแล้วนะ
เอาพี่ไม่เอายานมา
พี่ไม่กลับไม่เอา เดี๋ยวพี่เอากลับมา
อ๋อ
เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่
อ๋อ
เดี๋ยวพี่เอายันเดี๋ยวแป๊บก่อนพี่ยัน
อ๋อ วันนี้กี้ขับรถจักรยานเหรอ
ครับเมื่อกี้มันหยุดมาจุดมา จุดมาไม่เชงไหนเนี่ย
อ๋อ
นี่เดี๋ยวนะเดินมาเขียวนี่แหม่หนูนี่ตัวเดียวเนี่ย
ครับ
มือ
เอา หมา เสียงหมาร้อง เสียงหมาหอน เอาหมาเห่า เอาหมาหอน โอ้ย <laughs> น้ำลายไหล <laughs> ฮะ อ๋อ โอ้โอ้ นอนได้แล้ว ดึกแล้ว บายบายแล้ว บายบาย บายบาย บายบายก่อน บายบาย อย่าลืม ติดตาม อย่าลืม อย่าลืม กดกระดิ่ง และกด ซับสไครบ์ <laughs>